เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายเอเมนวันนี้เป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
เราทั้งหลายมารับสู่ตัวของพระองค์
อาเมน
ของที่เรามาร้องเพลงขอเชิญพี่น้องทั้งหลายเราร้องพระนามห้าครั้งนะครับ
อาเมน
โอ้ พระเยซู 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 เอเมนเรามาร้องเพลงที่441เอเมน441นะครับ
อาเมน อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ความรักพระเจ้าส่วนนิรันดร์ข้า พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งสำหรับข้าพเจ้า ในสวรรค์มีใครนอกจากพระองค์ โลกนี้หาขาดท่านไม่
พระเยซู
อาเมน
สิ่งในโลกนี้ล้วนแต่ว่างเปล่า
อาเมน
ล้วนแต่อนิจจัง
อาเมน
สิ่งที่สามารถมาเติมใจของเราได้
อาเมน
เพียงพระองค์เท่านั้นที่มาเติมเต็มใจของเรา
อาเมน
เพียงพระองค์เท่านั้น
อาเมน
ใช่มีเพียงพระองค์เท่านั้น
อาเมน
แม้ทั้งโลกเป็นสมบัติข้า
อาเมน
ทั้งดาวในนภา
อาเมน
ราคาพระองค์เป็นทุกสิ่งข้า
อาเมน
ข้าสังเวชนักหนา
อาเมน
ใช่ โอ้แต่ข้าขอเพียงพระองค์อยู่ใกล้
อาเมน
โอ้นอกนั้นไม่ขออะไร
อาเมน
ใช่พระเยซู
อาเมน
ขอบคุณพระองค์
อาเมน
ให้เราทั้งหลายมองเห็นว่า
อาเมน
สิ่งในโลกนี้ล้วนอนิจจัง
อาเมน
สิ่งใดมาเติมเต็มให้เราอิ่มหนำได้
อาเมน
ต้องการเพียงตัวของพระองค์
อาเมน
สรรเสริญความรักของพระองค์เป็นสิ่งที่นิรันดร์
อาเมน อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ให้เราสามารถใช้ข้อที่หนึ่งมาอ่านอธิษฐานด้วยกันนะครับ
เอ
อาเมน อาเมน
ใช่พระเจ้าความรัก
อาเมน อาเมนใช่พระเจ้าความรักส่วนนิรันดร์ข้า
ฮาเลลูยา
อาเมน
ความรัก
อาเมน
นิรันดร์ข้า
อาเมน
ทุกสิ่งข้านานา
อาเมนใช่ความรักของพระองค์เป็นส่วนนิรันดร์ของเราทั้งหลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรา
โอ้ฮาเลลูยา
อาเมน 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 อาเมนเจ้าในสวรรค์บนโลกนี้ มีเพียงพระองค์ อาเมน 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 ฮาเลลูยา อาเมน เอเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับให้เรามารับสู่บทเพลงที่2นะครับบทเพลงที่157
เอเมน ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา สิ่งที่ทรงเป็น เหมาะสมกับข้า โอ้ฮาเลลูยา สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า
ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้สืบไป พระองค์เป็นความรักและแสงสุขใจ พระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา ประทานพระคุณเราได้รับเอา
สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า ให้ข้าสรรเสริญเปี่ยมล้นปรีดา เติมเต็มความต้องการข้า สมบูรณ์เหลือล้นหล่อเลี้ยงทุกครา
ใช่ทรงเป็นมนุษย์เที่ยงแท้อย่างยิ่ง พระสุภาพประเสริฐแท้จริง เป็นมนุษย์พระเจ้าชื่นชอบ เป็นมนุษย์ใจข้านอบน้อม
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
พี่น้องที่รักทั้งหลาย
อาเมน
สำหรับพระเจ้าผู้นี้
อาเมน
เป็นพระเจ้าที่เรารับสู่ได้
อาเมน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เรามาอ่านอธิษฐานข้อรับนะครับเอเมน
อาเมน
เอเมน
สิ่งที่ทรงเป็นอาเมนเหมาะสมกับข้า
เอเมน
อาเมนข้าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง
เอเมน
ที่เหมาะสมกับเราทั้งหลาย
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
ใจข้า
อาเมน
สรรเสริญเกียรติพระบิดา
อาเมนใช่ใจของเราทั้งหลาย
เอเมน
สรรเสริญพระองค์
เอเมน
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรา
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
เต็มใจความต้องการข้า
อาเมน
สมบูรณ์เลย
อาเมน
และทุกข้า
อาเมนใช่ขอบพระคุณพระองค์
เอเมน
พระองค์ทรงเติมเต็มความต้องการของเราทั้งหลาย
เอเมน
ทรงหล่อเลี้ยงเราทั้งหลายอยู่ภายในเรา
เอเมน
สรรเสริญพระเจ้า
เอเมน เอเมนฮาเลลูยาเอ
เอเมนเดี๋ยวเราจะมารับสู่บทเพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะร้องข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 หลังจากร้องจบแล้วให้เราออกมาหักขนมปังครับ
เอเมน
ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริง ทรงเป็นความรักและแสงสดใส พระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา พระเจ้าพระคุณเราได้รับ สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับเรา ใจข้าสรรเสริญเพียงองค์บิดา พระองค์เติมเต็มความต้องการข้า สมบูรณ์เหลือล้นหล่อเลี้ยงทุกรา ทรงเป็นมนุษย์ที่แท้อย่างนี้ ทรงอ่อนสุภาพประเสริฐแท้จริง ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้าชื่นชอบ ทรงเป็นมนุษย์ใจข้า น้อม สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับเรา ใจข้าสรรเสริญเพียงองค์บิดา พระองค์เติมเต็มความต้องการข้า สมบูรณ์เหลือล้นหล่อเลี้ยงทุกรา หล่อเลี้ยงเป็นกษัตริย์ของเรา
เมน โอ้พระเยซู
เยซู โอ้
โอ้พระเยซู
พระเยซู
โอ้
โอ้
พระเยซู
พระเยซู
โอ้
โอ้
พระเยซู
พระเยซู
ใช่พระเยซู
อาเม
โอ้เราทั้งหลายรักพระองค์
น อาเมน
โอ้ขอคนสรรเสริญพระองค์
อาเม
สิ่งที่พระองค์ทรงสำเร็จและทรงเป็น
น อาเมน
โอ้ในป่านนี้
อาเมน
โอ้เราทั้งหลายสามารถรับสู่
อาเมน
โอ้พระเยซู
อาเมน
โอ้ขอบคุณพระองค์
อาเมน
โอ้ในวันนี้
อาเมน
โอ้ในวันแรกของสัปดาห์
อาเมน
โอ้ในวันของพระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
โอ้ด้วยการกินเด่นเช่นนี้
อาเมน
โอ้ให้เราเราจะองค์พระผู้เป็นเจ้า
อาเม
พระเยซูสรรเสริญพระองค์
น อาเม
ใช่สรรเสริญพระองค์
น อาเมน
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้สืบไป
อาเมน
ให้เรามาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์
อาเมน
มารับสุขในจอกและขนมปังนี้
อาเมน
มาต้อนรับตัวของพระองค์
อาเมน
เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์
อาเมน ใช่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ โอ้พระเยซู เราทั้งหลายมาอยู่ที่นี่ มาเพื่อมาพักของพระองค์เรามาเพื่อสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเราทั้งหลายวันนี้พระองค์ทรงอาศัยอยู่ภายในเรา ให้เราสามารถมีชีวิตของพระองค์โอ้พระเยซูการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ใช่การดำเนินชีวิตที่ว่างเปล่าอันนี้จ้าแต่เป็นการดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลู ยา
ฮาเลลูยา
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 พระเยซู นึกถึงพระองค์ พระทรงเป็น ทรงสำเร็จเพื่อเราทั้งหลาย
อาเมน
พระเยซู
อาเมน
สำเร็จเป็นไป
อาเมน
เราสู่ตัวของพระองค์
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
ที่ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า
อาเมน
ให้ข้าสรรเสริญเปี่ยมล้นปรีดา
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
ฮาเล
สรรเสริญพระเยซูเจ้า
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
เต็มอยู่ภายในของเราทั้งหลาย
อาเมน
เป็นผู้ที่สมบูรณ์หล่อล้นเหลือล้น
อาเมน
เราได้ทุกครา
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
เราสรรเสริญสรรเสริญ
อาเมน
สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
ฮาเลลูยา
อาเมน อาเมน ให้เรามารับสู่บทเพลงต่อไปนะครับ บทเพลงที่ 25
เราอ่านประกาศข้อที่หนึ่งของการในแม่ให้ไหมเอเมน
อาเมน โอ้พระบิดาทรงพระเมตตา เราขอบพระคุณนักหนา เหตุนี้เทิดทูนพระนามวิสุทธิ์ เราขอเข้าเฝ้าบูชา โอ้อับบาพระบิดา โอ้พระบิดาทรงรักเมตตา
อาเมน
โอ้ข้าขอบคุณนิรันดร์
อาเมน
ทำการสืบไปข้างหน้า
อาเมน
พระนามนี้กา
อาเมน
ทรงได้เปิดออกประตู
อาเมน
สำแดงพระทัยทั้งปวง
อาเมน
และทรงปรากฏอยู่ในพระองค์
อาเมน
สำแดงพระทัยสูงสุด
อาเมนใช้วิญญาณบุตรสู่วิญญาณข้า ให้ข้าร้องเรียกอับบา ใช่สรรเสริญพระองค์วันนี้เราสามารถเรียกพระองค์ว่าอับบาพระบิดาของเรา
ฮาเลลูยา
อาเมน
เป็นบุตรทั้งหลายของอาบาพระบิดา
อาเม
โอ้
น
อาบาพระบิดา
อาเม
เรารักพระองค์
น อาเมน เอเมน
เอเมน
ขอบพระคุณพระเจ้าให้เราสามารถใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับเพื่อสรรเสริญอับบาพระบิดาของเราอาเมน
เอเมน
อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา ขอบคุณพระองค์โอ้อับบาพระบิดาวันนี้เราขอนั่งเป็นบทของพระองค์ โอ้อับบาพระบิดาจะสรรเสริญพระองค์โอ้อับบาพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายสามารถมาร้องเรียกพระองค์เป็นอับบาพระบิดาของเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราทั้งหลายโอ้อับบาพระบิดาวันนี้พระองค์ทรงเลือกสรรเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกโอ้อับบาพระบิดาเพื่อให้เราเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์ โอ้อับบาพระบิดาให้เราทั้งหลายสามารถร้องเรียกพระองค์สามารถมีการสรรเสริญพระองค์สามารถมีการรักอับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดาเราทั้งหลายรักพระองค์ โอ้อับบาพระบิดาขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงเป็นอับบาพระบิดาของเราทั้งหลายโอ้อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา
โอ้ใช่อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้เราทั้งหลายรักพระองค์
อาเมน
โอ้อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้สรรเสริญพระองค์
อาเมน
โอ้ด้วยการพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
อาเมน
โอ้ไถ่เราทั้งหลายที่เป็นคนบาปกลับมา
อาเมน
โอ้ให้เรากลายเป็นบุตรทั้งหลายของอาบาพระบิดา
อาเมน
ให้เรามีชีวิตและนิสัยเดียวกันกับอาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้บุตรทั้งหลายสรรเสริญพระองค์
อาเม นใช่อับบาพระบิดา
เอเมน
เราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์วันนี้เราสามารถร้องเรียกพระองค์ว่าอับบาพระบิดาของเรา
เอ เมน เอเมน
เพราะพระองค์ทรงเลือกสรรเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก
เอ
โอ้สรรเสริญและขอบพระคุณอับบาพระบิดา
เมน เอเมน
อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับให้เรามารับสู่บทเพลงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับให้เรามาร้องข้อที่5 6 7 และ 8 ครับ
เอเมน
อาเมน
เอเมน
อาเมน
พี่น้องที่รักทั้งหลาย
อาเมน
สุดท้ายขอเชิญเราทุกคน
อาเมน
เปิดปากบอกว่าอาบาพระบิดาข้าพเจ้ารักพระองค์
อาเมน
โอ้
โอ้ อับบาพระบิดา
อา
ข้าพเจ้ารักพระองค์ โอ้ อับบาพระบิดา ข้าพเจ้ารักพระองค์
โอ้
โอ้ อับบาพระบิดา ข้าพเจ้ารักพระองค์
เอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมน
อาเมน